วันนี้ ความคิดแบบนักรบนั้น ข้าจะละทิ้งมันไป เจ้าเป็นคนที่รู้จักข้าดี ตัวข้าหลงตัวเองมากซะจน ไม่เข้าใจตัวเองหรือแม้กระทั่งสิ่งที่เจ้าพูด ข้าคิดว่าตัวเอง ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่มาก และเจ้า ด้อยกว่าข้ามากนะ แต่วันนี้ ข้ารู้แล้วว่าคำพูดของข้า มันตื้นเขิน ตื้นเขินมาก มากแค่ไหน ดูสิสิทธัตถะ เทวทัตคนนี้ ต้องพ่ายแพ้แก่เจ้า อีกครั้งแล้ว
เมื่อเจ้ามาพร้อมความรู้สึกที่แท้จริงแล้ว ยังจะต้องคิดเรื่องแพ้หรือชนะด้วยเล่า
ข้าขอโทษจริงๆ ข้าหมดหวังแล้ว ข้าหมดหวังแล้วข้าสิ้นหวังแล้ว
นี่เป็นเรื่องสำคัญมากเทวทัต ความอยากหลุดพ้นจากการเจ็บปวด จะทำให้เจ้านั้นพบกับความสงบในใจ
คนอย่างข้า ที่ยึดติดแต่สิ่งนอกกาย จะละทิ้งทุกอย่างได้เหรอ
นั่นอยู่ที่ว่าเจ้าบริสุทธิ์ใจหรือไม่เทวทัต ไม่มีใครทำให้ใครบริสุทธิ์ได้หรอก ไม่ว่าจะวันนี้หรือภายภาคหน้า
พุทธะ เจ้าจะลืม สิ่งที่ข้า เคยทำได้หรือไม่ และจะยอมรับข้า เข้ากลุ่มของเจ้าหรือไม่
ไม่ว่าดี หรือว่าเลว เราไม่เคยยึดติดในกรรมของเจ้าเลยเทวทัต และเจ้าเองก็ต้อง ลืมทุกสิ่งทุกอย่างเสียด้วย วันที่เจ้าคิดอยากเปลี่ยนแปลง การเดินทางครั้งใหม่ของเจ้าจะเริ่มขึ้น วันพรุ่งนี้ อานนท์จะบวชให้เจ้า
ตอนนี้สถานะของเจ้า จะต้องสั่นคลอน เจ้าแย่งชิงทุกอย่างจากข้าไป แต่ข้า จะทำร้ายชื่อเสียงของเจ้า
ข้าคิดไม่ตกเลย ข้าควรทำยังไงดี ควรจะสละเมือง เพื่อความรักของข้า หรือสละความรักเพื่อบ้านเมือง หากไม่มีชีวกะสักคน ข้าคงเลือกสละความรักเพื่อบ้านเมือง เพราะข้าเป็นแม่ ข้าต้องคิดถึงชีวกะด้วย ถ้าคิดถึงเขา ข้าควรแต่งงานกับเจ้าชายอชาตศัตรู ในอนาคตชีวกะ จะได้ครองเมืองมคธ มีคำถามนับพันๆข้อ และชีวกะจะเป็นคน ตัดสินใจเรื่องนี้ อชาตศัตรูจะต้องรอก่อน
ท่านผู้เมตตา ทำทานด้วยเธอ
ท่านเหรอ มาสิ ข้าไม่นึกว่าท่านน่ะ จะมาเร็วแบบนี้
ข้า ตอนนี้บวชเป็นพระ และอยู่ใต้ร่มกาสาวพัส
ทำไมท่านถึงบวชเป็นพระได้ล่ะ
บางครั้งคนดี ก็มักจะหยิบยื่นความโชคร้าย มาสู่ตัวของเขาเอง เจ้าเนี่ย เคยเป็นหนี้บุญคุณข้าอยู่ ถึงเวลาแล้วที่เจ้า ต้องใช้หนี้ข้าจินจมานวิกา
ข้าจำได้ไม่เคยลืมเลย ว่าท่านมีบุญคุณกับข้า และข้าต้องชดใช้ท่านแน่ พระเจ้า ท่านแย่งทุกอย่างไปจากข้า ข้าอยากจะจบชีวิตนี้ไปซะ ท่านไปช่วยข้าทำไม
มีแต่คนขลาดที่ฆ่าตัวตายจงกลับไปล้างแค้นคนที่ทำให้เจ้าคิดสั้นซะ ไม่ใช่ฆ่าตัวตาย
ข้าทำแบบนั้นไม่ได้ เขาเป็นคนยิ่งใหญ่นัก
เขาคือใคร
พุทธะ
พุทธะเลย พุทธะทำอะไรเจ้า
เขาทำลายชีวิตการแต่งงานของข้า สามีข้า ผู้ชายคนที่ข้ารักมาก เขาหลงเชื่อพุทธะแล้วก็บวชเป็นพระ เขาทอดทิ้งข้า เขาทำให้ข้าเหมือนตายทั้งเป็น
แล้วเจ้าจะปล่อยให้คนที่ทำลายชีวิตเจ้า อยู่อย่างสงบงั้นเหรอ
หญิงยากจนและอ่อนแออย่างข้าจะทำอะไรได้ล่ะ
ผู้หญิงสามารถละลายเหล็กกล้าได้แต่เจ้า ขี้ขลาด
ข้าไม่ได้ขี้ขลาดนะ
เจ้ากล้าจะล้างแค้นหรือไม่
กล้าสิแต่ข้าไม่รู้จริงๆว่าจะต้องทำยังไง
เจ้าจะต้อง ทำตามที่ข้าบอก
ข้าจะล้างแค้นพุทธะได้ยังไง ท่านรีบบอกข้ามาสิ
เจ้าจะล้างแค้นกับเขาจินจามานวิกา จนเขาจะต้อง อยากฆ่าตัวตายอย่างแน่นอน พระของเขาจะด่าทอเขา สามีเจ้าจะกลับมาแทบเท้า และมาขอโทษเจ้า ข้ารับรองได้เลย แผนการที่ข้าจะบอก เจ้าจงตั้งใจฟังให้ดีๆ
หลายต่อหลายคนต่างมองข้ามความเก่งของผู้หญิง แต่ท่านจง คอยดูฝีมือข้า เจ้าจะกินไหมถ้าแม่ป้อนนะ
การเป็นแม่คนมันยากนัก นางต้องเลือกถูกหรือผิดเพื่อลูกในทุกเรื่องทุกเวลา
การตัดสินใจแทนลูกมันยากเสมอล่ะ ไม่รู้ว่ามันจะออกมาดีหรือแย่
ยาทุเล่าเรื่องทุกอย่างให้ข้าฟังหมดแล้ว
แม่อยากฟังความคิดของเจ้า แม่มาถึงทางแยกของชีวิตแล้ว หากยอมรับเป็นราชินีของมคธ เจ้าจะได้ครอบครองเมืองมคธในภายภาคหน้า
แล้วท่านจะยอมเป็นคนทรยศต่อไวสาลีอย่างนั้นเหรอ แล้วท่านจะไว้ใจอาชาติศัตรูได้เหรอ อาชาติศัตรูคนที่ไม่น่าไว้ใจที่สุดนะ
ชีวกะ แต่ว่าเขาเน่ะ
อนาคตมันไม่แน่นอนข้าจะไม่ยอมให้ท่านแม่ทำลายปัจจุบันหรอก
ความคิดเจ้าสูงส่งนัก
ไม่ใช่ความคิดของข้า มันคือความคิดของเขา คนที่ชี้ทางชีวิตใหม่แก่ข้า ท่านแม่ ข้าไม่อยากจะเป็นกษัตริย์
ชีวกะ เจ้าจะมีความสุขล้นพ้น
แต่ข้าจะไม่มีอิสระจากความทุกข์ มีกษัตริย์คนใดที่ไร้ทุกข์บ้าง ท่านแม่ คนที่ชี้ทางให้แก่ชีวิตของข้าให้ความหมายใหม่กับมัน ข้าอยากที่จะไปอยู่กับเขา
พุทธะเหรอ
ใช่แล้วท่านแม่ ข้าอยากช่วยเหลือเหล่าพระ และอยู่ใต้ร่มกาสาวพัส ใช้ชีวิตหมออย่างข้าให้มีความหมาย ท่านแม่ ท่านจะไม่ให้ข้าไปหาพุทธะเหรอ
ข้าโชคดีมากที่มีลูกอย่างเจ้า เจ้าไม่ลังเลเลยสักนิด ในการตัดสินใจที่จะไปดูแลรับใช้พุทธะ แล้วข้าจะปฏิเสธลูกอย่างเจ้าได้ยังไงกัน
แต่ว่าท่านร้องไห้
มันคืออารมณ์ของคนเป็นแม่
ท่านจะภูมิใจในตัวข้าอย่างแน่นอน ข้าให้สัญญา